ความสง่างามของพุทธบุตรที่เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งแผ่นดินผู้ยืนหยัดทำรงรักษาไว้ซึ่งธรรมะของพระบรมศาสดาพระภิกษุสงฆ์สืบทอดพระพุทธศาสนาจากรุ่นสู่รุ่นพระผู้พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งผืนแผ่นดินแห่งพุทธสถานและศาสนาวัตถุพระผู้สอนศิลธรรมเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คนในสังคมและเป็นสถาบันที่ปลูกฝังการให้ เป็นหลักที่ยึดโยงความเป็นไทยให้สงบสุขมั่นคงและร่มเย็นเทศกาลมหากถินปีพุทธศักราช2559ศรัทธาสาธุชนทั่วล่าจะได้พร้อมใจกันบำเพ็ญมหาการทานเพื่อบูชาธรรมคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือน11ถึงวันขึ้น15้ค่ำเดือน12 ช่วงเวลาแห่งมหากรารทานอันอัศจรรย์ที่รวมหัวใจพุทธบริษัททั้งหมดให้เป็นหนึ่งเพื่อทอดถวายกฐินทานแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยศีลาจารวัตและประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่จำพรรษาครบถ้วนตามระยะเวลาผ้ากฐินคือตราจีวรอ,อันเป็นธงชัยพระอรหันต์ที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ประดุดเลื่อนลอยลงมาจากนภาอากาศ จะตกลงท่ามกลางที่ประชุมสงเพื่อยังกระถินนธารกิจให้สำเร็จบริบูรณ์ตามพุทธ,ธานุญาตช่วงเวลาแห่งมหาการทานที่สาธุชนทุกท่านจะได้ทํานุบำรุงและสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาทั่วแผ่นดินไทยกระถินเขาถือว่าเป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ บุญในการที่เรามาร่วมทอดกระถินคำว่าสามัคคีคือเป็นหมู่คณะทำให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมเพื่อให้อาอานิสง์ที่ยิ่งใหญ่กระถินเป็นความมั่นคงของพุทธศาสนา,านะเห็นไหมเมื่อวัดไหนมีกระถิน่นเขาจะมีอ่ะคนนั้นไปจักต่อคนนั้นไปหาก็ไผ่คนนั้นก็นมาตัดกระดาษนะคาีก็ว่าคนเท่าคนแก่บเด็กรุ่นใหม่ก็ได้เห็นเออมุมนี้มันก็มันต้องสร้างมุมนี้ขึ้นมาหลวงพ่อธรรมชยโยหรือหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนี ท่านปีนี้ครบรอบ72ปีท่านมีเมตตาในการที่จะนำกระถิน่นไปสมทบไปทอดเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้าและก้าวขกลยิ่งขึ้นไปพอกระถินเนี่ยเป็นการทานพิเศษคือจะทำทอดได้ตรงแรมหนึ่งข้ามเดือนเบ็ดกลางเดือน12งั้นใครมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ยผลผลจากเวลานี้ท่อดไม่ได้แล้ว นี่คือบุญอันยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยบังเกิดขึ้นกระถินสามัคคีที่จะรวมหัวใจของพุทธบริษัทให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อทำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้แข็งแกร่งและยั่งยืนสื่อไปตราบนานเท่านานเยชนาสุขมิตรฉันตาทัตวานกคิีนะจิวรังเตปิ ทุกขาปรมุนเจเรเทวมนุษย์เสสุขบุคคลเหล่าใดปรารถนาหาความสุขนั้นได้ถวายผ้ากฐถินจีวอนไว้บุคคลเหล่านั้นจะพ้นจากความทุกข์เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมจะถึงความสุขในหมู่เทวดาและมนุษย์